ข้อย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้
มองหน้ากูทำไมวะ
บรรยากาศ
พี่ครับ
เรื่อง
กูไปทำอะไรให้มันไว้เปล่าวะ
พี่ครับขาตั้งพี่ พี่ครับ
เชี่ย เอาแล้วไง ไอ้
พี่ ครับ ขาตั้งขาตั้ง เอาขาตั้งขึ้นแน่ คนแบกยังบอกขาตั้งขึ้น ขาตั้งขาตั้ง เรียบร้อย หูฟังเรื่องเล็ก ขาตั้งก็เรื่องเล็ก แต่ชีวิตอะเรื่องใหญ่
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้าน
ถนนทุกเส้นทางสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ ลดการเกิดอุบัติเหตุ ลดการสูญเสีย